วันนี้พามาดูรถยนต์ไฟฟ้า MG สายประหยัดอีกหนึ่งรุ่น MG EP คันนี้เป็นรถสไตล์ Station Wagon หรือเราจะเรียกว่ารถแวนไฟฟ้า MG ก็ได้นะครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จทั้งกระแสไฟ AC และ DC นะครับ ตัว DC ก็จะเป็นโหมดชาร์จเร็วนะครับ0ถึง 80%นะครับ 40 นาที ส่วนการชาร์จ AC เป็นไฟบ้านก็จะประมาณ 7 ชั่วโมงเต็มนะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ โทนสี warm ก็เป็นโทนสีเหลืองอมส้ม พร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะฮะ ตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสายประหยัดจริงๆ คือเขาทำ range ราคาที่อยู่ในราคาค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ โดยที่ยังคงความเป็นรถยนต์ EV นะครับ ซึ่งด้านหลังจุดเด่นของเขานะครับจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าด้านหลังเป็นยังไงนะครับ พามาดูด้านหลังนะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังละก็ตรงนี้เขามีที่โหนด้วยนะครับ นี่สองฝั่งเลย เวลาขึ้นลงนะครับ สะดวกครับ มีตัวประคองนะด้านหน้าก็มีนะครับนี่ด้านหน้ามีฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านคนขับไม่มีนะครับตรงนี้ ด้านหลังนี่กว้างนะครับนี่ อย่างตัวผมนี่คือสูง 179เซนติเมตรก็เหลือประมาณ 1 ฝ่ามือได้นะครับเนี่ย4นิ้วได้นะครับเนี่ย4นิ้วได้ชนหัว ครับด้านหลังก็จะมี นี่ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับ มีคาร์ซีทที่เบาะใส่เบาะเสริมของเด็กนะครับ ก็ด้านหลังเขาพับได้ 40-60 เป็นเบาะพับ 2 ตอนนะครับนี่แยกกันอันนี้ตอนที่1นะครับแล้วก็ นี่ครับจะพับได้แบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับเวลาเปิดพับแล้วเป็นยังไงครับ เอาเปิดให้ดูกันเลย เปิดมาปุ๊บเราจะเห็นตัวนี้ครับมีม่านบังสัมภาระนะครับ ถ้าเราใส่สัมภาระแล้วต้องการที่จะบังสัมภาระนะครับเนี่ยบังสายตาคนก็ดึงออกมาได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ เราจะดึงอันนี้ออกให้หมดเลย แล้วก็จะให้เห็นว่ามันโล่งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวถอดตัวนี้ดูกัน ถอดม่านบังสัมภาระออกแล้วนะครับนี่ก็จะโล่งๆแบบนี้เลยครับ 1,456 ลิตรเดี๋ยวแพนให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับโอ้เข้าอุโมงค์ไปเลยโอ้ใหญ่จริงๆโอ้ย ก็ต้องบอกนะครับว่าคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสายประหยัดเขาทำระยะทางได้ที่ 380 กิโลเมตรต่อการชาร์จสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเขาก็รับประกันให้ยาวนานถึง 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตรหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ กับราคาค่าตัว 771,000 บาท สนใจทัก MG จันทบุรีได้เลย ว้าว คันนี้ก็มีสีดำด้วยวู้